ซื้อมวลสาร เนี่ยเท่าไหร่
ห้าพันครับ
เราอันเดียวดีกว่า ซื้อไปเทสกัน เขาเยอะนี่สี่หมื่นเลยวะ อันนี้เป็นรุ่นนิยมของเขาใช่ไหม
นิยมกับท็อปสุดแล้วพี่
ต่อต่อต่อ
เจ็ดพันนะ
เวลาจานเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นมวลสารที่ท่านจานไว้ให้แล้ว
ใช่
โอ้มีจานด้วยไม่แพงไม่แพงจานจัดให้
อะไรให้
เฮ้ยมีถึงล้านเว้ย
ใช่ไหม
หนึ่งแสน
มันหนาดีมัน
สองแสน แปดแสนอ่ะ รีดเงินมาเลย
ครับรีดเงินมาเลย
ก็เหลือเงินก็องค์
รีดเงินมาเลยตัดให้เรียบร้อย
ครับ อ่าตัดมาเป็นทรงนี้
ตัดมาส่งตัดมาเป็นทรงอย่างนี้
อ่าทรง อ่าทรงนี้
แล้วก่อนปั๊มอ่ะเอาเนี้ยวาง
วาง
ตีปึ้งเลยแล้วให้เหรียญมันติดกันหรือไม่งั้นเชื่อมเชื่อมให้มันติดกันก่อนแล้วปั๊ม
ตี ครับ คือจะจะเป็นเหรียญเนี้ยเป็นหลักถูกไหม
ใช่ถูก
แต่ว่าเอาเหรียญเนี้ย
ประกบแล้วปั๊ม
ประกอบปั๊ม
ถูกป่ะ
ครับ
นึกออกป่ะอ่ะแค่นั้นเองโอเคตามนั้น
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ขอบคุณมาก หลวงพ่อเล็ก ไพลีพินาศหลวงพ่อสุข จารย์ธรรมโชติด้วยเว้ย
นี่ธรรมโชติธรรมโชตินนท์ครับ
โอ้ นี่วัดแก้วไพฑูรย์ โคตรเก่งเลยอ่ะหลวงปู่บุญ
หลวงพ่อบุญนี่เสียปีไหนพี่
เขาว่าทันนะเนี้ย
ก่อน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 สองห้าร้อย
หลังมั้งปู่บุญวัดแก้วไพฑูรย์ทำเหรียญหล่อนะ
หลังใช่ไหม ใช่ใช่
เหรียญหล่อมีหัวพอไปเสกนะ
ผมมีหูก็ไม่มีหู
เนี่ยเท่าไหร่
ห้าพันครับ
เหรียญเงินทั้งคู่อ่ะ
เงินทั้งคู่
เราอันเดียวดีกว่า ซื้อไปเทสกัน โอ้นี่อุเทน นี่นี่เท่าไหร่อันอันไม่สวยเนี่ย
รุ่นแรกแล้วเนี่ย
แรก
เก้าพันเก้าพัน
เก้าพัน
ใช่เย็น
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยมันก็เขาไปเล่นเป็นบุญจริงมันหลวงพ่อทัดวัดสิงห์เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
หลวงพ่อทัดวัดสิงห์
หมูกระทะใช่พี่จะมีพิมพ์สี่เหลี่ยม
เออมีคนไปเล่นเป็นบูบุญ
จะได้แพงๆไงพี่
เหรอ
ใช่เขาได้เป็นบุญได้แพงไง
โหพ่อทัดเนี่ยโคตรเก่ง
ใช่
เราไม่เคยเห็นรูปเลยพี่
เออเออผมก็ไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็น
ไม่มี อาจารย์หลวงเขาไปอีกทีใช่ไหม
ใช่
หรือว่าคนบวชให้
เป็นเป็นพระผู้สวดพระกรรมวาจาจารย์
คนบวชนี่คือหลวงพ่อพ่วงพี่เออพ่วงพ่วงพ่วง
พระพ่วงพระพ่วงพระพ่วงบูชาแต่พระลูกศิษย์แพงกว่าอาจารย์
ใช่
อ่า
พอมีแพงนะพอพ่วงหูเมื่อไหร่แพงไม่รู้เนี่ย
นี่เต็ม
แล้วเหรอ
โอ้
เลย
พี่โทน
โหอันนี้อันนี้อันนี้
เนื้อดินนี่มันจ้อยพี่โทนกระตุก
อันนี้ อันนี้โคตรหายากกันหลวงพ่อชุ่มวัดพระเนียดเนี่ย
ลพบุรีเลย
เขาเล่นกันไหม
เล่นแต่ไม่แพงหลักพันนึง
เหรอสวยๆก็ไม่แพง
สวยๆก็หลักพันนั่นแหละ
เหรอ เพราะว่าเก่งนะ
ประวัติผมไม่รู้
เอาวะ เอ้ยนี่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 หลวงพ่อแก้ววัดบางเคียน
อ่า
บ้าน
เนี่ยอันนี้รุ่นแรกจริงนะพี่
บ้านพ่อผมใช่นี่รุ่นแรกหลวงพ่อพิชัย สาธุกิจ วัดอะไรเนี่ย
ย้อยทรงเสวยใช่นะ อันนั้น limited นะ
พ่อย้อยทรงเสวย
เขามีแต่ปากกาของผมเป็นทองแดงมีจานหนังเรื่อง
ชงเฉวยชัยนาท เท่าไหร่ limited อีกแล้ว
เจ็ดพันอันนั้น
โอ้โหกูชอบมีจานนั่นแหละ เวลาจานเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นมวลสารที่ท่านจานไว้ให้แล้ว
ใช่เป็นรอยจานลงไป
ดูหมดไอ้นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ยไอ้นี่หลวงพ่ออะไร
เนี่ยเป็นหลานหลวงพ่อเงินนะบางคลาน
ใครอ่ะ
แต่ผมนึกชื่อบอกแต่พระพิจิตรแน่นอนแต่เป็นแหลลูกหลานหลวงพ่อเงินบางคลาน
โอ้มีจานด้วยไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงมีจานจัดให้ เอาละโอเคพอ
เรียง
เหรียญพรหมพ่อหินเขาพญาเดินธง พ่อแพรรุ่นแรก พ่อโชติวัตโนนี่สายเหนียวทั้งเลย เอาแหละมวลสารสร้างบารมีนี่ เดี๋ยวรอห้าไปแกะเป็นดวงดวงใครไม่รู้ หลวงพ่อเละวัด
นี่ก็เป็นร้อยวัดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เออ อันนี้อันนี้เหรียญสวยนี่อันนี้เก็บไว้ อันนี้อันนี้
โอ้ยเหรียญพระพิฆเนศสวย
อันนี้มวลสาร เอออันนี้ อันนี้เอ่อติ๊ก
ซิกแขกเขารัฐ
ติ๊กคงศักดิ์
นี่ทุกศาสนา
ศาสนา อันนี้คาทอลิก สร้างบารมีไงรวมไปเลยว่าอะไรใครอะไรยังไงก็ว่ากันไป สร้างบารมีนี่พระลาว
ลาว
พระลาว
ลาวพม่าเขมรไทย
อืม
เราไม่รู้อ่ะ
มาเลยมาเลย
มาเลย
มีหมดอะเพราะกำประตูสารนี่โหหายากมาก พอยอดหมอหมอยโอ้โห เท่าไหร่ในเฮียกูขี้แตก
ไม่ถึงล้านนี่
ขี้แตกขี้แตก
ลุยหัวโพ
หลวงพ่อหลุยเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุยหัวอะไรนะ
หัวโพ
หัวโพ
ราชบุรี
เหรียญหนุมาน
อาจารย์หลุย
จะหลุยหัวโพ
หลุยกินเง็ก
พ่อเยอะที่สี่หมื่นเลยวะ
ก่อนแพงนี้มากเลยหกหมื่น สร้างหลักสิบเหรียญเนี่ย
สร้างสิบเหรียญเหรอ
หลักสิบเนี่ยไม่กี่สิบเหรียญนี่
เหรอไม่น่ามันเนี่ยต้องไปจะไปหลอมไงอันนี้เป็นรุ่นนิยมของเขาใช่ไหม
ใช่ นิยมอะท็อปสุดแล้วพี่
ไม่ใช่เอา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 
แพงที่สุดของหลวงปู่เยอะอะ
อ๋อ
เก็บไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน
รุ่นแรกสู้ไม่ได้แล้ว
รุ่นแรกมันอันสองหมื่นสวยๆอันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะส่งน้ำนะส่งน้ำเงิน
ใช่สองหมื่นสองหมื่น ส่งน้ำใช่ ใช่
นะถ้าทองแดงเท่าไหร่
ทองแดงห้าพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมดูเลขก่อนเพื่อจะอ่ะ
เก็บไว้ให้
เฮ้ยไม่ถึงล้านเว้ย
ทำไหม ให้ได้ไหม
ซื้อมวลสารแปดแสนสองหมื่น
หมดสาร
มัน
หนึ่งแสน
มันหนาดีมัน
สองแสน
คาบ
สามแสน
เป็นคาบมันเป็นคาบประมาณนั้นเลย
สี่แสนห้าแสน แปดแสน
ไม่ใช่ผมซื้อ
อ่ะนี่แปดแสนนะ
ทองซื้อยี่สิบผมทองยี่สิบกับห้า
แล้วก็อีกสองหมื่น ห้าหกเจ็ด ยี่สิบเอาแปดแสนสองหมื่น เรียบร้อย อันนี้หลวงพ่ออะไรนะอันนี้หลวงพ่อหลุยวัด
หัวโพ
วัดโพ
หัวโพเฮ้ย
วัดหัวโพ อ่า อันนี้ปู่รอดสุขแสงจันทร์รุ่นแรกกันผี อันนี้มีอะไรที่จำไม่ได้วะเดี๋ยว หลวงพ่อเละวัด
อาเล
อาเหลเออ
อะไร
หลวงอันนี้หลวงพ่อชอย้อยวัดทรงเสวยวัดทรงเสวยที่เป็นกุมารนะนะ
อ่ะไป
ใช่ใช่ใช่จุก
ใช่วัดทรงอ๋อ
อ่ากุมาร
ไอ้จุกอะจุกอะ
อ่า
อ่าจุกนะ
ส้มเออส้มมาเลย
วัดทรงเสวย
เออไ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 ออะไรนะน้องน้องอะไรนะ
นั่นแหละวันนั้นแหละ
ส้มอะไรวะ
ส้มฉุนส้มฉุนส้มฉุนอ่า
ส้มฉุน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 
วัดทรงเสวยส้มฉุนนี่รุ่นแรก อันนี้อู่ทองหลวงพ่ออู่ทองนี่วัดอะไรนะ วัดสวนส้ม
ส่วนส้มครับ
อ๋ออู่อู่อากาศาในหัวใจเศรษฐีเนี่ย นี่จันตุ๋ย วัดวัดอนงอันนี้สายเหนียว อันนี้อาจารย์อะไรนะพรมอ่ะ
ผมจะไม่ทันแล้วไม่เกี่ยวอาจารย์สักอย่าง
อาจารย์ เอ่อ
เดี๋ยวไปดูประวัตินั้นเลย
อันนี้พ่อหินพญาเดินธง เอ่ออันนี้หลวงพ่อภูนวัดใหม่ปินเกียว
ใช่
อ่าอันนี้พ่ออัดวัดน้ำวน
วัดน้ำวน
อ่ารุ่นแรก มีอะไรที่ไม่รู้จักอีกโอ้นี่พ่อยอดรุ่นแรกหนองปลาหมอ วัดหนองปลาหมอหรือวัดบางปลาหมอ
หนองมะหมอ
หนองปลาหมอนะปู่เม่งรุ่นแรก เอ่อมีอะไรอีกวะที่ไม่รู้ หลวงพ่อพิบูล
แรก
เพราะเพราะพิบูลรุ่นแรกนี่เป็นเนื้อฝาบาท
ฝาบาทครับ
อ่าอันนี้รุ่นแรกเนื้อทองแดง
ทองแดงครับ
อันนี้ถือเป็นรุ่นแรกรุ่นสอง
เป็นรุ่นแรกแต่มันมีหลายบล็อก
อ๋อ
แต่เนี้ยบล็อกต้นๆ
อันนี้บล็อกต้นๆใช่ไหม อันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อชุ่มวัดพะเนียด อืม มีอะไรอีกเฮ้ยกูได้แค่นี้เหรอวะเกือบล้าน เฮ้ย อ๋อพ่อสำเนียงอยู่ถาพรอ๋อมีโอเคมีพ่อเยอะมีพ่อพัวบางเดือน อ่าโอเคมีอันนี้ซิก
มีทุกมีทุกศาสนา
ทุกศาสนาอันนี้คริสต์ อันนี้พระหลังน้ำจังเงิน
น้ำจัง
เออตลกดีว่ะนี่พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จนี่หลวงพ่อรวยวัดสร้อยทอง
เออ
พ่อรวยพ่อเหลือ อันนี้วัดดอน
อันดอน
อ่าอันนี้ออกก่อนเหรียญจักรเพชรอีกนะเป็นอาจารย์อะไรจำชื่อไม่ได้ แล้วก็
เมื่อคืนเลย
ไม่ใช่พระกึ่นอาจารย์เป็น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 อาจารย์เป็นฆราวาสหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ใช่ อาจารย์อะไร
อ๋อมันมีของอาจารย์ของอาจารย์เนียนชื่อคล้ายๆกัน
อ่าอันนี้เนี่ยอาจารย์ของอาจารย์เนรอีกที อันนี้อุเทนถวายอันนี้พระจงเสก
แต่ถวายรุ่นแรกใช่ครับ
อ่า อันนี้ดิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
สุดยอดใช่
อันนี้รุ่นแรก อันนี้เขาว่าหายากมาก
หายากมาก
อันนี้หลวงพ่ออะไรวะเนี่ยหลวงพ่อศรีวัด
บึงตะโกน
บึงตะโกน
พิจิตร
พิจิตรเขาว่าหายาก
ใช่รุ่นแรก
อืมพอเรียกวัดเรา หลวงพ่อเตี้ย
วัดเตียอะไรนะวัดกลางกบิน
อ่าหลวงพ่อเตี้ยวัดพร้าว
ไม่ใช่วัดกลางวัด
วัดกลางอ่า
วัดกลางกบิน
โอเค โอเคนี่ติดต่ออ้วนนี่สมเด็จจันโต โอ้นี่ภูคำบางคำมิ้น อ่ะโอเครู้หมดแล้ว นี่เดี๋ยวไปหลอม หลอม หลอมไปแอหลอมยังไม่ต้องสึกนะอันนี้ไม่ไม่ไม่สึกไม่ได้หลอม เพราะไม่สึกแต่รักษาไว้อ่ะสึกสึกหลอมให้หมด โอเคประมาณนี้
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม